มาดูกัน เรื่องนี้เรื่องอะไร เรื่องทฤษฎีบทปีทาโกรัส เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมที่เรารู้จักคืออะไร สามเหลี่ยมนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านด้านที่ยาวที่สุดเราให้เป็นด้าน C ถูกไหมอีกสองด้านที่เหลือก็เป็น A กับ B ที่เรารู้ก็คือ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสอง นี่คือสูตรที่เราต้องรู้ อืม แล้วก็มาดูว่า ตัวเลขที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็คือ สาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม สิบสอง สาม ห้า สาม เจ็ด สิบหก สามสิบ สามสิบสี่ แต่ว่าจริงๆนะถ้าเจอบ่อยๆเราจำได้นะมันก็ดี เพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้น แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็ค่อยๆคิดก็ได้ไม่เป็นไร มาดูกัน มาทวนความรู้กัน อันนี้มันก็ความรู้ของมอต้น มาดูว่าถ้าเกิดว่าด้านยาว อันนี้ ถ้าเกิดว่าด้านที่ยาวที่สุดเท่ากับสิบห้า ด้านสั้นเท่ากับเก้า อีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ เราก็มาดู ห้า เราเอาสามหาร ได้ออกเป็นห้า เอาสามหารได้สาม เพราะฉะนั้น สาม ตึ๊ด ห้า เราก็จำได้ถูกไหมว่าเป็น สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือก็ต้องเป็นสี่ แต่ว่าเราเอาสามมาหารไว้ เพราะฉะนั้นต้องไม่เป็นสิบสอง จริงๆ ถ้าเกิดเราจำได้เนี่ย มันก็จะเร็วขึ้นถูกไหม เราจะเห็นได้แล้วว่าเป็น สาม สี่ ห้า แต่ว่าถ้าเกิดเราจำไม่ได้ เราก็ใช้สูตรเดิมว่าเป็น สิบห้ากำลังสอง ต้องเท่ากับ เก้ากำลังสอง บวก b กำลังสอง ก็ได้ออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ แปดสิบเอ็ด บวก b กำลังสอง เพราะฉะนั้น b กำลังสองจะต้องได้ออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ลบ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ใส่รูท เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะหายไป เพราะเราเอารูทไปใส่ด้านนี้แล้วถูกไหม ก็จะได้มาเป็น b เท่ากับรูทของ สองร้อยยี่สิบห้า ลบ แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น b ได้ออกมาเป็นรูทของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น b ได้ออกมาเป็น สิบสอง นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับที่เราหาเมื่อกี้ ลองดูใหม่นะ เขาโจทย์โจทย์เนี่ยจะให้มาว่าด้านยาวที่สุดเท่ากับ สิบห้า ด้านสั้นด้านหนึ่งเท่ากับ เก้า ด้านที่เหลือเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดวิธีแรก คือเรามองเห็นแล้วว่า สิบห้า เก้า เนี่ยเลขมันคุ้นถูกไหม เราลองเอาสามหาร สามหารสิบห้าได้ห้า สามหารเก้าได้สาม เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามีสาม ขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็ห้า เราจำได้ว่าเป็น สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือต้องเป็นสี่ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราสามหารไว้ เราก็ต้องเอาขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือต้องเป็น สิบสอง นั่นเอง ส่วนวิธีที่สอง ถ้าเราจำไม่ได้ ก็ต้องใช้สูตรก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง c กำลังสองของเราคือ สิบห้ายกกำลังสอง ด้านหนึ่งเก้ากำลังสอง อีกด้านหนึ่ง b กำลังสอง เพราะฉะนั้น b ต้องเท่ากับ รูทของ สองร้อยยี่สิบห้าลบแปดสิบเอ็ด b เท่ากับ รูท หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ b เท่ากับ สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากัน อันนี้มาดูข้อต่อไป มาฝึกกันก่อนแล้วกัน เอาให้คล่องก่อน ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าด้านยาวที่สุดเท่ากับ ยี่สิบห้า ด้านสั้นด้านหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบ เขาให้หาว่าด้านที่เหลือเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวิธีแรกสำหรับคนที่จำได้แล้วทำยังไง ยี่สิบห้า เอาห้าหารได้ถูกไหม ได้เท่ากับห้า เอาห้าหารเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น ด้านหนึ่งหายไปมีสี่มีห้า ด้านที่เหลือคือสามถูกไหม แต่เนื่องจากว่าเราห้าหาร เพราะฉะนั้นต้องคูณห้า ได้เท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นเราได้ด้านที่เหลือแล้วเท่ากับสิบห้า ถูกไหม สาม สี่ ห้า เอาห้าหารไว้ เอาห้าขึ้นมาคูณได้สิบห้า แต่สำหรับคนที่จำไม่ได้ทำยังไง a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง ด้านหนึ่งเราไม่รู้ให้เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ต้องเป็น ยี่สิบกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสอง a เท่ากับรูทของ ยี่สิบห้ากำลังสองลบยี่สิบกำลังสอง ยี่สิบห้าเท่าสอง สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง รูทหกร้อยยี่สิบห้าลบสี่ร้อย เท่ากับรูทของ สองร้อยยี่สิบห้า a เท่ากับรูทสองร้อยยี่สิบห้า รูทสองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบได้เท่ากันไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจำได้แบบเจอบ่อยๆแล้วจำได้ก็น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันเร็วกว่าเยอะเลย ก็ลองดูละกัน มาเดี๋ยวเราดูข้อต่อไปทฤษฎีบทอีกสักข้อหนึ่ง ด้านที่ยาวที่สุดเราให้เป็นหกสิบห้า ด้านหนึ่งยี่สิบห้า เขาถามว่าด้านที่เหลือเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เรามาลองดู หกสิบห้า ยี่สิบห้า ห้าหารได้ถูกไหม เอาห้าหาร ห้าหารหกสิบห้าได้สิบสาม ห้าหารยี่สิบห้าได้ ห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้ จะเป็นสิบห้า สิบสาม ห้า สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้นะ สิบสาม ห้า สิบสอง ด้านที่เหลือต้องเป็นสิบสอง แต่ว่าเราห้าหารไว้ก็ต้องเอาห้ามาคูณ เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือยาว หกสิบ อันนี้สำหรับคนที่จำได้คือ สิบสอง ห้า สิบสาม แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ทำยังไง ก็ใช้สูตรเดิม a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง ด้านหนึ่งเราไม่รู้ถูกไหม b กำลังสองก็คือยี่สิบห้ากำลังสองเท่ากับ หกสิบห้ากำลังสองเพราะฉะนั้น a เท่ากับรูทของ หกสิบห้ากำลังสองลบยี่สิบห้ากำลังสอง อันนี้ กำลังสองก็จะหายไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็น a กำลังสองเท่ากับหกสิบห้ากำลังสองลบยี่สิบห้ากำลังสองเอากำลังสองออกก็ฝั่งนี้ใส่รูท ก็ได้ออกมาเป็นห้า ยี่สิบห้าทดสองห้าสามสิบหกสิบหกสิบสองทดหกสามหก เท่ากับรูทของหกสิบห้ากำลังสองลบยี่สิบห้ากำลังสองได้ออกมาเป็น สี่สองสองห้าลบกับหกสองห้า ถอดรูท มาได้รูทของ สามพันหกร้อย รูทสามพันหกเพราะฉะนั้น a เท่ากับหกสิบ เท่ากันไหม เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าจำได้มันเร็วกว่าเยอะเลยถ้าจำได้ก็ดีนะก็เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองแทนค่าลงมาถอดรูทแล้วก็ได้ตัวเลขออกมาเท่านั้นเอง มาเดี๋ยวเราจะมาลองดูโจทย์ที่เป็นโจทย์คำถามกันดีกว่าว่าเขาเอาความรู้เรื่องนี้ไปใช้กันยังไง